เปิดมาโบ๊ะบ้าไตหาแล้วจ้า โอ้ห้องพีเวลาหมดไวมากเลยจ้า ขอ คุณฟ้ารู้ไหมครับทำไมเวลาพีหมดไวจังเลยครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าเวลามันหมดไงครับ อะไรเนี่ย ลงไหนดีครับ
พี่มาร์คมาละสเตเดียม
จัดไปครับ ลงแล้วบอกนะครับ
ไปครับลง
นะครับ สเตเดียมนี่รู้สึกพี่ไปรู้สึกเท่าที่ไปมาแล้วมันจะมีแต่ระเบิดมีแต่ปืนไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่รู้สึกน่าจะปลอดภัย ไหวนะพี่
ไว้แหละ ตายก็เริ่มใหม่ ปิดซีเรียสอะไร
ใช่ในกลุ่มเขาก็พูดเหมือนกันพูดเหมือนพี่เหมือนกัน ตายก็เริ่มใหม่เกมมันไม่ได้ซีเรียส เฮ้ยเจอกล่องส้มว่ะพี่รีบมาเลย มาเปิดด้วยกันเร็ว อ้าวพี่ไปลง
หนูอยู่ไกลกับพี่ไหมล่ะ
โอ้โหไม่ไกลมากครับพี่ก็แค่ใกล้ๆโอ้รีบไปเก็บ งั้นเดี๋ยวผมเปิดก่อน โอ้ เฮ้ยเจอตังค์20,000เจอเกาะด้วย เจออุปกรณ์คิด แล้วก็ ตามนั้นเลย พี่เดี๋ยวเดินรอบสเตเดียมสักครู่นะ จะไปดูบอลซะหน่อย
ถ้าพี่ยังไม่ตายเดี๋ยวพี่จะไปหา
ได้เดี๋ยวผมดูบอลแป๊บนึงนะไปหาดูบอลกัน เฮ้ยได้ด้วยพี่
ไปได้ด้วย
ดูบอลได้ด้วยเนี่ยเวลาเนี้ยไม่น่าจะได้ละ เฮ้ยรอบๆสเตเดียมมีกล่องด้วยพี่โคตรเท่เลย เก็บเงินไปอีก20,000
อืม
เอาแล้วลุ้น เอ้าทำไมตื่นได้อะใช้กล่อง safety อะเมื่อกี้ ใช่ไหมพี่ใช้กล่อง safety ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
เยี่ยมเลย
โดนขโมยไป10,000
เยี่ยมเลย
เหลือ 45,000เอ้ยไม่ใช่45,000นั่นของมึงกูเหลือ 12,000 19,200
อ่า โอ้โหขับสุดจัดอะขับเฮ้ยพี่พี่ พี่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  ตรงที่ผมอยู่มันมีสองกล่องรีบมาดูเลย มาเปิดด้วยกัน เริ่มจากกล่องริมๆก่อนแต่ต้องระวังด้วยนะ
กำลังเดินไปหา
เยี่ยมเลย
อ่ะเปิดเลย
เปิดเลย
เปิดก็ได้
เยี่ยมเอาเชี่ยแลกปืนป่ะเอาปืนป่ะ
นะ
ปืนลีเจียน โอเค
กูเทสดูก่อน โอ้โห ไม่เหมาะ
ไม่แรง ไม่แรงไม่แรง
มัน ไว้ยิงระยะไกลอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยกล่องนั้นเปิดด้วยกันเลยกล่องนั้นเป็นกล่องแรจัดเลยนะ
ไม่โอเค
เอ้ยเสียงล็อกก็มาแล้วและเนี่ยอันนี้น่าจะเหมาะนะเพราะปืนรัว
ลองดูก่อน
โอ้ไปลองลองอ่ะดีจัดอยู่ดีจัดเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ มันก็ตามนั้นเลยเพื่อนๆโอเค เยี่ยมไป skill การขับรถสุดฉลาดของผมเริ่มต้นขึ้นในเวลานี้
นั่งรถไปด้วย ไปครับ
โอ้ stunt นี่ไม่ต้องคุยกันแล้ว ดูนะ skill ขนาดนี้ขับรถก็สุดอะบอกเลย อยู่ด้วยบอกแล้วปลอดภัย ไปไหนดี
มาร์กเลยอยากไปไหนไปเลย
โอ้โห
ที่ ให้
ผมคนขับพี่คนซ้อนท้ายพี่ต้องเป็นคนบอก อย่างนี้ก็ได้
มึงเป็นคนขับมึงต้องเป็นคนเลือกเลยจ้า
มันไปหาย
เรียกว่าให้ อะไรนะให้การตัดสินใจอยู่ที่นาย
โอ้ ไป
เราก็ต้องหาที่เข้าไปเพื่อไปเอาเงินเพิ่มต่อกัน
เดี๋ยวมันเลือกกัน เฮ้ยโอ้ยบัตรเหลืองเป็นบัตรล่า เออนึกก่อน ไปตึกนี้ก่อนก็ได้เฮ้ยมีกล่องพอดีด้วยโอ้โหยังวะ โอ้มีกล่อง safety พี่มียัง กล่อง safety พี่มีแล้วใช่ป่ะ
มีแล้วมีแล้ว ปักขึ้นตึกนี้ก็ได้ตึกข้างหน้า ไม่มีอะไรเลยจ้าของเกินก็ไม่มี
อ๋อทางออก
เข้ามาฝั่งนี้มา
สูงไปทำไมทางขึ้นก็ไม่มี งง งงจัง เอ้ยซอยนี้คุ้นๆนะเหมือนที่พี่เห็นที่พี่ส่งมาเลย
บ้านพี่อะไรเงี้ยนะ
เอา คุ้นๆนะ เฮ้ยกล่องส้มพลาดไปได้ไงผมขับเองอ่ะ
ใคร
อ๋อ มีวีด้วย อะไรเนี่ยเฮ้ยดีเจนทั้งคู่เลย ลองก่อนลองกันเลย
มี160
เราผมเหมาะผมขึ้นตึกนี่คือผมโอเคมาก
จับอันนี้ โอ้
เป็นไงบ้าง
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหเสียงอะไรเวง
มันเหมือนผีไอ้นี่เลยอ่ะ
นึกออกอยู่ ไม่ใส่ก่ออ่ะ
ทำแล้วกัน
โอ้ อย่าเหลือสามอันอย่าเหลือสองอันเลยใส่ให้เต็มเต็มไว้ปลอดภัย โอเคแหละสบายใจ ทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่เกี่ยวอะไรวะเนี่ย นี่มันเป็นสโลแกนรถขับรถยนต์ มีความเหงา โอ้เฮ้ย
โอ้
ใช่ไหมเนี่ยมันใช่ใช่ไหม มันใช่ใช่ไหม War Machine เนี่ย
เราไม่ควรอยู่บนนี้
ใช่แล้วไม่ปลอดภัย โดดเถอะ เร็วกว่าเยอะ เร็วกว่าลงกระไดเยอะ
ใช่
ผมนี่
แต่พี่ ลงมาแล้วไง
เร็วเร็ว
จะให้โดดก็อะไร
มาผมอยู่แถวเนี้ย
ปั๊มน้ำมันเนี่ยน่ากลัวมาก กูเพิ่งโดนฆ่าไป แถวๆนี้
เรามา
ไม่ใช่นี่หว่า โป๊ะเขาให้ มีคนนอนตายอยู่ในนี้
ไปเลย
หนึ่งศพ นี่ถูกเปิดเผยแล้ว
ทำไมพี่เงินขึ้นเร็วจัง
กูแย่งกล่องมึงเปิดอยู่
ฮะ
กูแย่งกล่องมึงอยู่ทำไมมันจะไม่ขึ้นเร็ว
อ๋อ โอ้แย่งกล่องโง่ไอสัตว์ไอเวลิกุด ปิงอีกแล้วโอ้
ไอสัตว์นี่คือชัดเจนมากเลยนะ
โทษครับพี่โทษครับพี่ ผมระวังระวังขอโทษครับขอโทษ
ไปไปไปข้างหน้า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 
แบบจะพูดละโอ้สัตว์เงินขึ้นเร็วกว่าเราอีกเรานี่เล่นกันอยู่ทั้งคู่ ไม่เป็นไรพี่พี่เก็บสินทรัพย์เอาเงินผมไปให้หมดเลยก็ได้
นี
ว้า
่
พูดจริงผม
สามีสายเปย์
เปล่ามีใช้เงินแล้วเงินในเกมแล้วไม่รู้ใช้อะไร ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ อ้าวกล่องส้มไม่เปิดพร้อมกันเอา เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เงินมันแจกไม่ได้ว่ะ จะให้หมดเลยแล้วพี่ฝากให้หน่อย
มันแจกไม่ได้
ไปเถอะขับรถคันนี้ไปก็ได้เฟี้ยวดิ รถคันนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่
ก็จะกลับไปสเตเดียมนะ กูทำอะไรของกูเนี่ย นั่นโอเคนะ แต่นั้นโอเคนะ
โออยู่ โออยู่โออยู่
ได้ค่ะ
อย่าขึ้นท้าย
ฮะ
โคตรอันตรายไปฟังดิ
เออนี่ฝั่งคนขับว่ะ ได้ค่ะ
ขึ้นได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ไปท้ายเลยขึ้นท้ายได้ ไป กระโดดดิ ได้ไปนะ
ได้แล้วไป
แต่ใน call of duty มือถือนี่ไม่ได้ลอย
กูว่ามีอะไรบินตามมา ไปไหนดี
ไม่รู้ ไปเรื่อย
ดนตรีโคตรตื่นเต้น แล้วก็ต้องหาตึกจอดไง แล้วก็เข้าไปเก็บของต่อ
เอ๊ะตัวนี้คุ้นๆนะ
ลงไหม
ตรงนี้ไม่ค่อยจะลงไหม เปิดดูแมปให้หน่อยดิพี่ปลอดภัยไหมแถวเนี้ย
ไม่มีอะไรปลอดภัยทั้งนั้นอ่ะข้างๆเราก็มีจุดแดง
จอดไหนดี ไปไกลอ่ะ
ๆอ่ะที่มีตึกแบบตึก บังเยอะๆหน่อยจะได้หลบกระสุนได้
จัดไป
โอ้ มึง
เออ ข้างนอกตึกนี้เลย จัดไป
เห็นความไม่ปลอดภัยเมื่อกี้ไหม
ชาร์จอยู่พี่
ตามน้องนันไปเลยครับ นำไปเลยหนู
หาศูนย์กันจน
ดีไหมปืนนี้
กระสุนเลยสิ
อีพิกไม่ดี
คืออะไรเมื่อกี้ อ้าวเยี่ยม โอ้โห
สูงไปปะวะ
ไปดูกระสุนก่อน ตรงนี้แหละ
ไม่มีหาอะไรเลยอ่ะ สูงไปก็เท่านั้นน่ะ
เฮ้ยจุดหลบภัยพี่ ตกใจข้างหน้า มีอะไรไหมพี่
เหมือนโรงแรมผีเลย
ไม่หรอกมั้ง แค่ไอ้ใครไอเดน ระวังฝั่งตรงข้าม ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ผมไม่กล้าขึ้นบนระเบียงนี้เนี่ยกลัวอยู่
ใช่
ขึ้นไปเสียวไป
พอนี่ยิงได้ไหม พอนี่ยิงได้ไหม
พอเหรอไม่แน่ใจได้อยู่นะพอคุ้นๆอยู่
แต่ เห็นใครไหม
เอ้า โอ้โยนกล่องอาวุธไปทำไมวะเนี่ยงง
เดินลงไปข้างล่างเลยเหรอ
งงโยนทำไมก็ไม่รู้
ทำไมหนูเปรี้ยวจังล่ะลูก
ฮะ
ทำไมหนูเปรี้ยวจังล่ะ
เปล่าคิดว่าจะลงแค่กำแพงนี้จิบกาแฟกินกันริมกำแพง กินด้วยกันนะริมกำแพงเฮ้ยเอาว่ะ ได้นะ530,000ที่เจ็ดว่ะพี่ ที่เจ็ดอะครับ เราได้เพราะเขาหรือเปล่า เฮ้ยที่เจ็ดนี่หรูใช่ไหมพี่
ก็รู้อยู่นะ
เยี่ย ผมน้องสุดแล้วมั้งการเก็บตังค์เนี่ย